สวัสดีค่ะ ดิฉันนางรำไพ สร้อยสุข เป็นส้มล่มผู้สูงอายุจ้ะอยู่บ้านดอนชี ตำบลดงบัง อำเภอลืออำนาจ จังหวัดอำนาจเจริญค่ะ ได้รวบรวมกัน มาจับกลุ่มตั้งเป็นโรงเรียน ประมาณ 40 คน บาดนี้เลยมาปรึกษาหารือกัน ว่าอยาก เฮ็ด ยาหม่อง เกิดจาก ธรรมชาติที่เราปลูกไว้คือเป็น หว่านไผ่ และก็ขมิ้นขึ้น ก็เลยได้มา ออกหัวคิด ปรึกษาหารือส่วนกันได้20 คนสมาชิก คือครูเพิ่นมาสอนเพิ่นให้เฮ็ดขั้นที่แรก เพิ่นก็ให้เอาขมิ้นขึ้นแล้วก็ไผ่มาล้างน้ำแล้วก็ ฝนด้วยไอ้มือเจ้าของ20 คนของไผของมัน ใส่ห่อภาษาพื้นบ้านเนาะฝนฝนฝนบาดนี้พอสำเร็จแล้วบาดนี้ ก็มาปั้นเอาน้ำไผ่น้ำขมิ้น มาเคี่ยวใส่กระทะไฟอ่อนๆเคี่ยวพอได้บาดนี้ เป็นฟองเป็นหยังเราก็ตักออกพอได้ที่ เราก็มาไอ้ เก็บไว้พักไว้ให้มันเย็นนะจ๊ะ บาดนี้ก็ พอเย็นแล้วบาดนี้เราก็มา ปรึกษากันว่าเฮ็ดยาหม่อง ขั้นแรก ก็มาผสมเฮ็ดยาหม่อง เราก็ เอาไผ่เอาน้ำมันแก้วลงก่อนเนาะขั้นตอนที่แรกผสมใส่ไฟอ่อนๆบาดนี้ ก็เคี่ยวไปบาดนี้ก็ผสม ไผ่ผสมขมิ้นขึ้น แล้วก็ใส่ไอ้ ขี้ผึ้งเทียม มันจะเป็นสะเก็ดนะจ๊ะ เอาลงใส่เพราะว่าเฮ็ดให้มันแข็งโตเป็นไอ้ยาหม่องนะจ๊ะขั้นตอนแรก บาดนี้พอเฮา เบิ่งไฟอ่อนๆกับ เคี่ยวไปเรื่อยๆจนมันได้ที่นะจ๊ะ บาดนี้มันจะเฮาจะเบิ่งว่า พอดีแล้วบ่มันบ่เหลวเกินไป เฮาก็เอามาพักไว้นะคะ ก็มาบรรจุใส่ขวด ค่ะ ก็จะคือยาหม่องที่เพิ่นขายตามท้องตลาดนะคะ บาดนี้หอมระเหย มันจะใส่ขวดน้อยๆเป็นดมเป็นยาเหลืองนะจ๊ะ ก็ใส่ไผ่คือกันใส่ขมิ้นขึ้นคือกัน แต่ว่าบ่ใส่ไอ้ ให้มันเพิ่นเป็นน้ำนะคะผสมแต่น้ำมันแก้ว แล้วก็การบูนไอ้ ผสม บัดนี้เราก็เคี่ยวเคี่ยวเคี่ยว ผสมไปเรื่อยๆก็พอดีไอ้ เบิ่งว่าจั่งใดมันจั่ง จะสุกจะพอดีนะคะ เราก็เบิ่ง มันก็ มาดมเอากลิ่นเอาไอ้นี่นะสีนะคะ เราก็เฮ็ดไปเรื่อยๆเคี่ยวไปเรื่อยๆพอได้ที่แล้วก็ เอามาพักไว้คือกันค่ะ ก็ ดมเบิ่งก็เข้าที่ ว่ามันใช้ได้แล้ว เราก็มากรอกใส่ขวด ก็เอาไปจำหน่าย แล้วก็ปันกันใช้ในครอบครัวในครัวเรือนนะคะ ก็ถือว่าทุนรายจ่ายหลาย แล้วก็ดีพร้อมจ้ะเจ็บหั้นปวดนี่วิงเวียน ก็ คือว่าเหมาะสมกับผู้เฒ่าผู้สูงอายุนะคะได้กินแล้วก็ สบายใจมีแรง <laughs> เว้าง่ายๆนะคะ เพราะว่า ผู้เฒ่ามันต้องอยู่กับยาหม่องยาหอมน่ะนะจ๊ะก็ถือว่า ใช้ได้ดีมาก ให้มันเป็นกิจการพู้นล่ะ อัน เฮ็ดไปเรื่อยๆเพราะว่า มันบ่ได้ยากตลาดเราก็วางแผนไว้ว่าต้องขายทางออนไลน์ ถ้าของเราดีจะว่าปรึกษากับกลุ่มอยู่ ตอนนี้เดี๋ยวนี้มันก็เพียงแต่เริ่มต้นเนาะแต่ว่าความคิดก็คิดไปอยู่ไกลอยู่หั้นนะจ๊ะ คันสิเว้าง่ายๆเนาะเขาเจ้าก็สั่งหลายอยู่ <laughs> ที่แต่ก็เฮ็ดบ่ทันน่ะนะขนาดชุมชนนะจ๊ะ ก็จะว่าบัดนี้พยายามเราต้องขยายกิจการคือหยังช่วยกันปลูก พวกสมุนไพร ต่างคนต่างปลูกในกลุ่มไทเรานะก็เอามารวมกันก็เลยเว้ากันเนาะให้มัน ได้ขยายออกสิ กว่านี้น่ะนะหมายถึงให้มัน ได้หลายกว่านี้ ประมาณว่า มันก็สมกับไทเราแล้วที่วัยผู้สูงอายุที่ไทเราจะมาเฮ็ดแบบนี้ก็คุยกันอยู่นะจ๊ะปรึกษาหารือกันอยู่ คันแม่นไทเราเฮ็ดไปได้ผู้สูงอายุมันเหมาะกับไทเราเบิดทุกสิ่งทุกอย่าง ไทเราได้อยู่กับสมุนไพรอยู่กับจั่งซี้ ไทเราก็ถือว่าร่างกายไทเราก็ พร้อมเบิดทุกอย่างแข็งแรงนะจ๊ะ ได้กินมันก็พอใจแล้วนะผู้เฒ่า ส่ำว่าได้อยู่กับสมุนไพรมี หยังได้ดมได้หยังมันก็สดชื่นนะจ๊ะ นี่ล่ะก็เลยพากันวางแผนว่าข้าวนาปลาแล้วเรา เริ่มเฮ็ดให้มันต่อเนื่องให้มันได้จำหน่ายหลายๆนะจ๊ะ